นะเหมือนที่ไอซ์ได้เนี่ยจากการปฏิบัติเป็นไงเวลาเจอกระทบแล้วใช้วิธีไหน
ถ้า เอาทะเลาะกับแฟนแล้วกันพี่ใกล้ตัวดีเพราะทะเลาะบ่อย กระทบง่ายสุดก็
อืม
การทะเลาะและควบคุมได้ยาก
อืม
คือตามจิตยากมากเพราะว่า ยิ่งอะไรที่ มีผลต่อจิตใจเราอย่างพี่ว่าเนี่ยว่าพอมันมีผลต่อจิตใจเราเนี่ย เราจะไม่ทันมัน เพราะมันฝึกยาก
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเป็นคนบุคคลภายนอกมันทำอะไรเราไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่มีผลต่อจิตใจอะไรที่มีผลต่อจิตใจเนี่ยมันฝึกได้ยาก
อืม
พอ เวลาเราโดนกระทบแรงๆทันบ้างไม่ทันบ้าง มีอยู่จริง
อืม
มีอยู่จริงในที่นี้ของผมก็คือ ถ้าไม่ทันเนี่ยเราอาจจะเผลอ พูดไม่ดี ทำอะไรรุนแรง
อืม
มันเกิดขึ้นแน่นอน
อืม
ซึ่งมันเกิด พอเราทันปุ๊บเฮ้ยเมื่อกี้ทำไม่ดีนะ
อืม
ขอโทษหรือยัง
อืมอืมอืมอันนี้จิตคุยกับตัวเอง
ใช่ เป็นจิตคุยกับตัวเองคุยกับจิตตัวเองเฮ้ย โกรธเหรอ โมโหใช่ไหม โมโหทำยังไงเดินหนีไหม
แต่ถ้าคนที่ไม่เคยฝึกอ่ะ
เดินแยกไหม
ก็ไม่
ก็ซัดกันอยู่ตรงนั้นนะพี่
ขอโทษทำไมอ่ะมันทำกูอ่ะเอาแม่งคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยจิตอะไรอย่างเงี้ย
กูไม่ผิดอ่ะ ไม่ผิดอ่ะกูไม่ผิดกูไม่ผิดอารมณ์แบบ
เล่นให้แม่งเจ็บกันไปข้างเลยอะไรเงี้ย
ใช่
นั่นคือคนที่ไม่เคยฝึก
คนฝึกแล้วก็ยังเป็น
อืม
ก็ มี
ฝึกยังไม่ผ่าน อันนั้นคือฝึกยังไม่ผ่านเกณฑ์
ยังฝึก ก็ยังเป็น
ไม่ผ่านเกณฑ์อืม
ก็ ยิ่งอะไรที่มีผลต่อจิตใจเนี่ยแหละ ฝึกยาก
อืม อืมอืม
แต่ฝึกได้ไหมฝึกได้ เพราะว่า ถ้าไม่ฝึกเลย มันก็จะมีแต่พากันแย่พากันลงเหวจับมือกันลงเหวไปเลย
อืม อืมอืม
พากันลงนรกไป
อืม
ก็ทุกข์ทรมานกันอยู่อย่างนั้น แต่ถ้ามีคนคนหนึ่ง มันมีสติ มันฝึกบ้างไม่ฝึกบ้าง มันพากันมีสติ มันก็จะพากันดึง
อืม
พากันหยุด มันจะค่อยๆดีขึ้น
อืม
ดีกว่าไม่ดีเลย
อ่า
ประมาณนั้นซึ่ง ถ้า มันจะเห็นแล้วว่าอ่ะ ทะเลาะอยู่ โดนกระทบโดนด่าโดนว่า รับได้ไหมเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
อืม
เอ้ยไม่จริงนี่แต่เถียงไปแล้วได้อะไรไหม ถ้าไม่ได้อะไรเงียบไหม
อืม อืม
อ่ะ กระทบต่ออีกเอาไม่พูดทำเป็นอะไร
อืม
ทำไมไม่พูดล่ะ
อืม
อ้าวกระทบอีกแล้ว สรุปจะต้องพูดไหม จะทำยังไงจะแก้ไขยังไง
อืม
อันนี้ผมคุยกับตัวเอง
อืมอืม
คุยกับจิต พูดไปไม่เกิดเหตุดีพูดไปไม่เกิดสิ่งดี ไม่รู้จะพูดอะไรงั้นเฉยไว้ก่อน
อืม
เพราะถ้าพูดแล้วกระทบมีแต่ทำให้แย่ลงงั้น ต้องเงียบ
อืม
มีสติ เงียบก่อน คิดให้ดีจะพูดอะไร ถ้าพูดแล้วปัญหาได้คลี่คลายค่อยพูด ประมาณนั้น ในสิ่งที่ผมถ้าผมฝึก และถ้ายิ่งเจอกระทบแบบรุนแรง มากกว่าคำพูด เป็นการกระทบกระทั่งร่างกาย ทำยังไง หนี
หนีหนีนี่หนีอะไร
หนี หนีไม่ให้เขากระทบเราให้ได้
อืม
พอเขากระทบเราเราก็เจ็บ ไม่ใช่แค่เขาเจ็บเอ้ยไม่ใช่แค่เราเจ็บเขาก็เจ็บด้วย เขาเจ็บมือเจ็บแขนเจ็บใจเจ็บอะไรเจ็บทุกอย่างเขาเจ็บแน่นอน เราเจ็บไหมเราเจ็บเหมือนกัน มันเหมือนกระจกสะท้อนกัน ทำยังไงให้กระจกไม่สะท้อน
อืม
งั้นก็สิ่งที่ผมบอกว่าหนีหนีคือ เราออกจากจุดจุดนั้นเดินออกมา ถอยออกมาก่อนถ้ามันเข้าไปปะทะแล้วร้อน ก็มีแต่จะร้อน
อืม
น้ำเย็นสาดไฟ ไฟมันเบ้อเร่อ น้ำมีแก้วเดียว มันจะดับเหรอมันก็ไม่ดับ
อืม
งั้น ก็ต้องรอมันมอด
อืม
แล้วค่อยกลับมา
อืม
เอาน้ำเย็นราด
อืม
ไฟมันก็จะไม่ติด สิ่งที่ผมแก้ไขก็จะประมาณนี้โดยส่วนใหญ่ คือ บางสิ่งบางอย่างเรา มองเห็นถึงปลายทางมันแล้วว่า ต่อให้เราพยายามพูดแก้ไขแก้ต่างมันไม่มี มันคือ เอาน้ำน้อยไปแพ้ไฟ ไม่ช่วยอะไร รอไฟมันมอดแล้วเราค่อยกลับมา เหมือนอย่างที่ผมทะเลาะกันเนี่ย ใหญ่โตเลย
อืม
ผมก็รอไฟมันมอดมัน ไม่มอดหรอกแต่ไฟมันเบาแล้ว
อืม
กลับไปปุ๊บน้ำเย็นสาดตุ้มมันหายเลย กลับมาอยู่ที่เดิม รอมันวนเวียนเป็นวัฏจักรกลับมา
อืม
เพราะเราเลือกทางนี้เราก็จะเจอแต่อะไรแบบนี้ เท่ากับว่าถ้าเราฝึกน้อยเราก็จะไม่ทันมัน
อืม
เราก็จะมีแต่ ตบกูเหรอ
อืม
ง้างเลยนะ
อืม
มี ด่ากูเหรอ โดนด่ากลับแน่นอนมึงเก่งเหรอ
อืม
ถูกไหมครับพี่
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรามีตัวกูอยู่
อ่า
เมื่อไหร่มีตัวกูอยู่มันก็ยังกระทบมันอยู่เหมือนเดิม
ใช่
คือแล้วไม่มีตัวกูแล้วคือเราต้องตายไปเลยเหรอ
อือฮึ
ตัวกูเนี่ยคือหมายถึงว่าเรายึดมั่นในตัวตนว่ากูนะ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 คำในใจของทุกคนเป็นอย่างนี้ นี่คือกูนะ
อืม
มีตัวตน มีตัวตนเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละยอมไม่ได้เลย
อือฮึ
กระทบกระทั่งเสมอใครมาทำให้ตัวกูเนี่ย แพ้ ยอมไม่ได้
อืม
ตัวกูเนี่ยเจ็บยอมไม่ได้ ตัวกูนี่เสียเปรียบยอมไม่ได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ย พระเจ้าถึงบอกให้เราละอัตตานุทิฏฐิ
ยากนะ <laughs> ต้องฝึก
มัน ยากคำพูดพูดง่ายคำว่ายากเนี่ยแต่
ต้องฝึก
ไม่มีอะไรที่
ทำไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ครับ
ถ้าเราตั้งใจฝึกตั้งใจทำมีคนทำได้ทำไมเราทำไม่ได้
ถูก
มีแต่เราไม่ทำแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่
พระอรหันต์มีตั้งเยอะตั้งแยะสมัยพุทธกาล ทำไมเขาทำได้แต่เราถามว่าไม่ต้องเป็นถึงอรหันต์ก็ได้แต่แค่พยายามลดมันให้ได้
ครับ
คือไม่ใช่ว่าสูยอมแล้วเสียฟอร์มเสียสียอมไม่ได้ต้องเอาคืนต้องเล่นมันให้ได้ มันก็จะไม่จบแล้วสุดท้ายแล้วปลายทางของการมีอัตตาตัวตนคืออะไรรู้ไหม ความทุกข์มันแสนสาหัส
ครับ
ก็ที่ยิงกันตายก็เพราะอะไร
ก็ การยึดมั่นถือมั่น
ที่แทงกันตายที่ บ้านจอดรถแล้วแบบเบียดกันบ้านจอดรถแล้วแบบโมโหใส่กันยิงใส่กันเพราะอะไรก็บ้านกูอะ
อืม ก็นี่นะที่หน้าบ้านกูนั่นก็ที่หน้าบ้านมึงไง
ไม่แล้ว100 ปีที่แล้วบ้านใครวะ
ไม่มี ไม่รู้
ถ้าคุณบอกว่าสิทธิ์คุณบ้านคุณวันนี้แล้ว100 ปีที่แล้วเจ้าของเก่าเขาไม่ถือสิทธิ์บอกว่าเฮ้ยของผม ผมอยู่มาก่อนคุณอีก
<laughs>
ผมไม่ได้ขายคุณผมแค่ตาย เข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้วอีก100 ปีที่แล้วอ่ะเฮ้ยของคุณที่ไหนของผมมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
วิญญาณมาอีกคนแล้วอีก200-300 ปีแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ของผมผมอยู่มาก่อนตรงเนี้ย ไม่มีใครเป็นเจ้าของจริงหรอก ใช่ไหม
ใช่ครับ
สมบัติประกันชมแล้วอย่ายึดมั่นว่าเป็นของเรา ผ่อนบ้านให้ตายแค่ไหนสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ของเราแต่ต้องผ่อนต้องอยู่ไม่ได้ว่าไม่ได้ผ่อนใช้เป็นเจ้าของชั่วคราวแต่อย่ายึดมั่นว่าเป็นของเราตลอดไป ไม่มีเลยเป็นของเราตลอดไป
เพราะตอนตายก็ไปแต่ตัว
เอาบ้านไปด้วยก็ได้ทุบปูนไปแล้วก็ไปใส่ในโลงใส่ในเผา
มาก็มาแต่ตัว มันจะใส่พอเหรอพี่
ก็มันกระช่องแค่นี้ใส่ได้ก็ใส่ไป มีวัดไหนช่องเท่าอุโมงค์ยักษ์พระรามเก้ามั้งอ่ะ
โลงมันก็แค่เนี้ย
เดี๋ยวทุบบ้านทุบรถใส่เข้าไปให้หมด คนจีนเขายังไปเอาแบงก์กงไอรถกงเต็กแบงก์ไออะไรนะบ้านกงเต็กใส่เผาไว้ให้เลยเพราะกลัวมันใหญ่จัด เอาไปไม่ได้แบกไม่ไหว <laughs> เนี่ยตลกนะตลกคนจีนตลกมากพยายามทำให้เหมือนว่ายกบ้านไปด้วย <laughs> ยก
ก็เดี๋ยว
โทษนะไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่า
บนสวรรค์ไม่มีไง
เดี๋ยวไม่มีแต่ถ้าทำได้ขนาดนั้นนะชีวิตนี้นะไม่ทำอะไรแล้วพี่ทำอะไรรู้ป่ะพี่ผลิต รถกงเต็กเป็นล้านล้านคัน
แล้วก็เผา
ทำงานมาได้ผลิตไว้ผลิตบ้านกงเต็กผลิตแบงก์กงเต็กแล้วเผาให้ตัวเองบอกเอ้ยบอกลูกหลานว่า
อือฮึ
วันที่พ่อตายอ่ะ เอาเผาให้หมดแล้วลูกพ่อจะไปใช้ข้างบนแล้วไปเปย์หญิงข้างบน ได้ปะวะ
ไม่ได้ ไปเรื่อยไปเปื่อย
เนี่ย พูดไปเดี๋ยวก็มีคนมาคอมเมนต์แบบไอ้นี่อีกย้อนแย้งหาว่าไปบูลลี่เขาอีก
ก็ถือว่ามันเป็นความเชื่อเชื่อแบบไหนสบายใจแบบไหนก็เอาที่คุณสบายใจแต่
อ่า คือพูดแล้วให้เกิดปัญญานะไม่ได้พูดแบบบูลลี่ใครนะให้เกิดปัญญาว่า
มัน
มันเป็นไปได้จริงอย่างนั้นเนี่ย คงคนเราไม่ต้องทำบุญแล้ว
ใช่ ก็เหมือนกัน
บาป ก็มีจริงใช่ไหมติดคุกเยอะแยะไปดูในคุกดินั่นแหละบาปทั้งนั้นนะ
ใช่ครับ คนบาปไง
<laughs> คน
บาปก็มีหลายแบบ คุณจะทรมานในคุกแบบไหน
ใช่ถูกต้องนั่นแหละ อัตตานุทิฏฐิเรื่องนี้คือ
ครับ
มีการมีตัวมีตนนั่นแหละมันทำให้เราทุกข์ทรมานเลย ไม่งั้น เราก็ คงจะทุกข์น้อยลงอ่ะถ้าเรา ลดอัตตาตัวตนน้อยลง ไม่เป็นไร อย่างเช่นรถโฉบปาดหน้า ไม่เป็นไร
อันนี้
ใช้คำนี้บ่อยๆ
ช่วงหลังนี่ดีขึ้นเมื่อก่อนนี่
ไม่เป็นไร ถ้าใช้คำว่าช่างแม่งมันจะมีความโกรธนะดูดีๆนะ
ใช่อันนั้นยังมีโกรธอยู่
ช่างแม่งช่างแม่งนี่เหมือนมีแค้นในใจแบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าแต่มีครั้งสองเจอกูแน่ช่างแม่งจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าแบบไม่เป็นไร
อ่า
คือให้อภัย
รีบแหละ ผมเปลี่ยนเป็นรีบแหละ
คิดดีปัญญาเกิดอีกเขาเมียเขาท้องมาวะ
คิดดี เขาคงรีบ
ถ้าเขาเมียเขาท้องอยู่ต้องรีบไปโรงพยาบาล ใช่ไหมพ่อเขาป่วยหนัก แม่เขาป่วยหนัก เราก็ให้คิดมองในแง่ดีว่าเขาเป็นอย่างนั้นหรือเขามีปัญหาทางสมองเขาต้องขับรถแบบนี้
ครับ อือฮึ
เขาไม่เหมือนปกติแล้วคือให้คิดเป็นเรื่องของเวทนาและเมตตาเขาซะ
อืม
เพราะคนปกติเขาไม่ขับแบบนี้ คนปกติเขาไม่ทำแบบนี้ คู่รักปกติเขาไม่ทำแบบนี้ ให้เราเมตตาเขาเป็น ผู้ป่วยทางจิต
อือฮึ
แต่เราเป็นผู้ไม่ป่วยผู้ปกติเพราะเราเห็น เราสามารถทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้
ครับ
คือการให้อภัยการเมตตา การในสิ่งที่ ให้อภัยได้ยากอ่ะ เหมือนมาด่าพ่อแม่เราอย่างเงี้ยให้อภัยได้ยากมากแบบ
อืม
แต่เราให้อภัยได้ ให้อภัยนี่ไม่ใช่รักเขานะ ให้ไม่เกลียดแต่ไม่ได้รัก วางเฉยตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง
ไม่ได้แบบให้อภัยโอ๊ยด่าพ่อแม่ผมขอบคุณมากครับกอดหน่อย
<laughs> ก็ให้รักก็คง
อันนั้นมันเสแสร้งเกินไป
เกินไป
แต่ถ้าแบบว่า นะด่าพ่อบุการีเราแต่ ไม่เป็นไร เขาคงจะ